สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับวันนี้อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องไอเทมของเกม ROV นะครับผมนะก็เป็นสองไอเทมนี้นะครับที่มีหลายคนแบบว่ายังออกผิดอยู่เลยนะหรือว่าออกแบบไม่ตรงตามสถานการณ์เกมนะครับผมเอาง่ายๆนะก็คือทารอนกับดาบสายฟ้านั่นเองนะครับผมนะส่วนมากผมจะเจอ carry ออกแค่ดาบสายฟ้านะครับผมนะก็คือเขาจะเน้นแบบผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะครับผมเขาจะเน้นแบบความเร็วในการโจมตีป่ะคือความเร็วในการโจมตีมันก็เร็วกว่า ทารอนแล้วนะฮะเร็วกว่า 5% นะทารอนมันมี 30 นะครับแล้วก็ดาบสายฟ้ามี 35 เนาะแล้วก็ดาบสายฟ้าจะบวกคีด้วยนะฮะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่อีกก็ไอ้ carry แบบชอบเลยนะผมพูดตรงๆนะครับผมนะก็คือ ก็อย่างว่าเนาะแต่ละไอเทมมันต้องมันตามสถานการณ์เกมจะออกแบบ อันนั้นอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกนะครับผมนะก็เอาง่ายๆเลยนะครับผมนะก็คือสองไอเทมนี้มันแตกต่างกันมากนะครับผมนะฮะถ้าเอามาใช้จริงนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเจอแค่ดาบสายฟ้าไม่รู้เหมือนกันทำไมนะพวกเทลเงี้ยเทลสลิมเงี้ยจะเจอบ่อยมากนะครับผมนะโอเคซึ่งผมจะมาอธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับผมนะก็คือทารอนนะครับนะมันเอาไว้เจาะแท้งนะครับผมนะเอาไว้เจาะแท้งก็คือเนี่ยมันบวกพลังโจมตี 60 นะความเร็วในการโจมตีอีก 30 นะฮะแล้วก็ดูดเลือดอีก 10เนี่ยก็คือดีมากนะครับผมนะก็คือแบบเหมาะกับ carry เลยไม่ต้องกับบ่อไวนะครับผมนะเพราะว่าไอเทมแบบตีเร็วมันไม่ค่อย จะมีดูดเลือดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมยกเว้นทารอนเนาะ แล้วก็ความสามารถพิเศษของมันนะครับนะคือ Dragon Breath นะครับนั่นคือลมหายใจมังกรนะครับนั่นก็คือแบบว่าการโจมตีปกตินะครับนะจะสร้างความเสียหายทางกายภาพนะเท่ากับ 8% ของเลือด SP ของศัตรูนะครับเอาง่ายๆคือแบบว่าถ้าเลือดศัตรูแบบ ยิ่งเยอะนะครับผมนะมันจะยิ่งแรงนะครับเอาไว้แบบยิงพวกตัวหนาๆพวกแท้งอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะสำหรับ ดาบสายฟ้านะครับผมนะก็คือเนี่ยบวกความเร็วในการโจมตีนะครับผมนะ 35% เยอะกว่าทารอนแล้วนะครับผมนะสำหรับไอความเร็วในการโจมตีแล้วก็บวกอัตรา critical อีก 15% โหเยอะนะเนี่ย 15% นะครับผมนะด้วยราคาที่ 1,900 นะครับผมนะก็ คนเข้าข้างหน้าที่แบบออกแต่ชิ้นนี้นะครับผมนะแล้วก็บวกความเร็วในการเคลื่อนที่อีก 5% นะครับผมนะก็คือมันครบเครื่องเอาง่ายคือแบบว่าเร็วก็มีคีก็มีตีเร็วก็มีคือ carry ชอบแบบพูดง่ายๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังมี skill ติดตัวนะครับผมนะจะมีการโจมตีปกตินะฮะจะมีโอกาส 30% ที่จะปล่อยสายฟ้านะครับผมนะก็คือสายฟ้าช็อตนั่นเองนะฮะแต่ว่าสายฟ้าช็อตนี่สามารถที่จะติดคีได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้คือไอเทมชิ้นนี้เอาไว้ยิงตัวบางๆนะครับและเน้นดวงคุณต้องดีด้วยนะครับและตัวละครคุณต้องแบบ มีความตีเร็วมากๆนะครับผมนะอะไรประมาณเน้นตีเร็วเลยอะไรอย่างนั้นนะครับผมนะก็สองไอเทมนี้ก็ห่างกันประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ สมมุติว่าแบบฝั่งตรงข้ามแบบมีตัวหนาเยอะๆอย่างเงี้ยก็ให้ออกทารอนดีกว่านะครับผมนะฮะ เนี่ยแล้วถ้าฝั่งตรงข้ามแบบตัวบางๆก็ออกดาบสายฟ้านะถ้าฝั่งตรงข้ามเอา carry มาฟาร์มหรือเอาพวก carry อย่างเงี้ยเอา carry เอา เอา carry นั่นแหละนะครับผมนะ หรือไม่ก็ assassin ตัวบางอะอะไรก็ได้ที่ตัวบางนะครับผมนะก็ผมแนะนำให้แบบ เอาจริงมัน Talon อะเอาจริง Talon มันควบคุมกว่านั้นมันผมให้ Talon 60% เลยว่ะแล้วก็ ดาบสายฟ้าแค่ 40% อะ ที่น่าออกนะเอาจริงๆเพราะว่าถามว่าเพราะอะไรนะครับผมนะผมจะให้ดู ด้วยที่เรารู้กันนะครับว่า Talon มันเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดู คือทุกเลเวลของเกม ROV นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้คือเลเวล1นะเลือดไวเลส 4,001 นะครับ 4,001 แต่ถ้าเราอัพเป็นเลเวล2นะครับผมนะก็คือเลือด 4,400 แล้วนะครับผมนะก็คือแบบทุกเลเวลของเกม ROV คือมันยิ่ง late game เลือดตัวของตัวละครมันก็จะยิ่งเยอะนะครับผมนะก็ Talon มันจะได้เปรียบเรื่องนี้นะครับผมนะยิ่งเจาะพวกเลือดเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะมันก็จะแรงด้วยนะครับผมพวกคอแรงคอน carry มงเมจเลือดมันก็เยอะด้วยนะถ้า late game นะครับผมเนาะมันก็แบบจะได้เปรียบกว่านะครับผมนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์เกมอีกทีอย่างที่ผมย้ำนะครับผมนะคือสองไอเทมนี้นะครับผมนะมันออกได้ carry ทุกตัวเลยนะครับยกเว้นไวโอเลตตัวเดียวนะเพราะไวโอเลตมันไม่ได้เดินตีอย่างเงี้ย get ป่ะนะครับผมมันจะแค่กิ้ง ยิงนะครับกิ้งเนี่ยยิงยิงแล้วก็กิ้งมันไปออกชิ้นอื่นคุ้มกว่าพูดง่ายๆนะครับผมนะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวผมจะลอง เอา Talon นะครับผมนะยิงเทนดูนะครับผมนะผมอัพเทนให้เลือดเต็มเลยเฮ้ยเลเวล15ออกมาดิเพื่อน โอเคผมจะทดลองแบบยิงแค่5นัดนะครับผมนะ1 2 3 4 5ประมาณนี้นะครับผมนะเห็นปะมันก็จะแบบ ผมลืมบอกนะครับผมนะนี่ทุกคนเห็นว่าตอนยิงนะครับทุกคนจะเห็นสะเก็ดปะสะเก็ด200กว่าเห็นปะนี่ฮะมันจะแรงตามเลือดนะครับผมนะเนี่ยมันเหมือนแบบว่ามี damage เสริมให้เราทุกรอบเลยนะครับผมนะทุกรอบย้ำนะว่าทุกรอบที่คุณตีนะครับผมนะก็คือเอาจริงมันมี cooldown แหละ 0.3 วิอ่ะคือมันเร็วมากนะเอาง่ายคือมันทุกรอบแหละนะครับผมนะคือคุณต้องแบบตีเร็วกว่า1วิอ่ะตีเร็ว0วิอ่ะเอาง่ายคือมันจะแบบไม่ทัน cooldown อ่ะเนี่ยเห็นปะมันจะทุกรอบเลยนะสังเกตดูเห็นปะมันจะมีสะเก็ด damage เสริมทุกรอบนะครับผมนะสำหรับไอเทม Talon นะครับผมนะสำหรับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมนะเอาไว้ยิงตัวบางนะครับผมนะแต่ก็มันจะมีเห็นปะเดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะมีสายฟ้าช็อตนะครับผมนะเห็นปะโอกาส 30% ค่อนข้างที่จะยากนะดูดิ ยังไม่ออกเลยอันนี้ออกแล้วเห็นปะสายฟ้าช็อตประมาณ171นะครับ172ประมาณนั้นนะครับผมนะก็คือแบบมันต้องใช้ 30% อ่ะมันไม่เหมือน Talon ที่แบบมันออกทุกรอบอ่ะ get ป่ะนะครับผมนะดูดิ เห็นว่าแต่ว่ามันมีโอกาสแบบติดคีด้วยนะครับผมนะก็คือมันเอาไว้ burst ตัวแบบพวกเลือดบางๆนะครับผมนะฮะถ้ามันติดคีรัวๆนะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองเอา ตัวสลิมก็แล้วกันนะครับผมที่แบบว่ามัน burst ไม่ใช่ burst เลยตีปกติเร็วๆสลิม โอเค ผมจะเอาของให้ มันเลยก็ได้มาตีเร็วเลยมา โอเคตีเร็วเลย เนี่ยครับผมข้อดีของมันก็มีคีนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะคือข้อดีมันมีคีด้วยนะครับผมนะนี่ก็แบบมันจะได้เสริมคีแต่จริงๆมันออกของแค่นี้มันเอาจริงแบบนะเดี๋ยวผมให้ดูเอาจริงออกของแค่นี้มันคีก็เหลือแล้วนะ3ชิ้นนี้นะครับผมนะ carry มันต้องออกอยู่แล้วนะครับผมนะพวกอันนี้อย่างงี้เห็นปะ carry ก็เนี่ยคีมันก็แบบ60% แล้วนะครับผมมันเยอะแล้วนะครับผมจริงๆไม่ต้องไปแบบบวกอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะแต่ก็เนี่ยถ้าเราออกสายฟ้ามันก็จะแบบบวกคีอีกเป็น75นะครับดูดิเชี่ยคือแบบ <laughs> เกือบ100อ่ะเอาง่ายๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองตีดูนะครับผมเนาะ เนี่ยติดดาบสายฟ้า2ครั้งละ3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง <laughs> ไอ้ดวงก็เน่ายังไม่ออกเลย <laughs> ไอ้เน่าเกินดวงกูประมาณนี้นะครับผมนะดาบสายฟ้ามันจะแรงแบบว่ายิงพวกตัวบางๆนะโอเคเดี๋ยวผมจะ ลองทดสอบก่อนนะครับผมนะ ทดสอบว่ากี่วิก็แล้วกันฆ่าเทนตาย ทดสอบนะผมจะทดสอบว่าฆ่าเทนกี่วิตายนะครับผมในตอนนี้30วิโอเค1อ่ะ เมื่อกี้ผมเริ่มที่7นาที30นะครับผมนะฮะ ใช้ประมาณ9วินะครับผมนะเทนตายนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง มาใหม่เดี๋ยวผมจะขาย ดาบสายฟ้านะครับผมนะแล้วก็ ออกทารอนยังไงทารอนมันก็น่าจะเร็วกว่านะเพราะมันเป็นแท้งนะครับผมนะเพราะว่าอันนั้นมันแบบ มันดีกว่า มา ไม่เกี่ยวกับอติด้วยเหรอ เฮ้ยลืมดูเฮ้ยเดี๋ยว passive เทนมายัง โอเค passive เทน โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มประมาณครึ่งเหมือนของดาบสายฟ้าเลยนะ โอเค8นาทีครึ่งผมจะเริ่มตีโอเค เฮ้ย passive เทนปะเนี่ยโอ้ไม่มีเฮ้ยมี passive เทนโอ้ย8วิอันนี้ขนาดมี passive เทนนะ8วิอ่ะ <laughs> ก็คิดดูก็แล้วกันนะครับผมได้โอเคเดี๋ยวเราไปลอง แบบตัวบางๆนะครับผมนะฮะ โอเคฮะอันนี้ผมออกดาบสายฟ้านะครับผมนะโอเค9ครึ่งนะครับผมนะดาบสายฟ้า ใช้เวลา3วิไอ้เหี้ย3วิ carry ตายนะครับอย่างที่ผมบอกเลยคือมันจะ burst แรงมากนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลอง ออกทารอนนะอันนี้คือเมื่อกี้รอบเมื่อกี้คือ3วินะครับผมนะคือแบบ carry ตายเลยนะครับผมนะ โอเคเรามาดูทารอนกันดีกว่าเฮียลุ้นว่ะคือทารอนมันจะได้แบบพอแทงอ่ะแต่ว่าถ้า ตัวบางนะครับผมนะ อันนี้มันจะได้เปรียบกว่าเอาง่ายๆก็อย่างที่ผมบอกสรุปให้นะครับอันนี้คือผมมาทดลองให้ดูนะครับผมนะว่า มันได้ผลจริงเปล่าโอเคนะเดี๋ยวผมจะลอง10นาทีครึ่งนะฮะเดี๋ยวลองดู แต่ผมว่ายังไงแม่งทารอนก็แพ้ว่ะโอเคเดี๋ยวมาลองดูกัน3วิเท่ากันเห็นป่ะมันค่าเท่ากันเลยดีกว่า <laughs> เอาง่ายคือทุกคนก็ไปตัดสินใจกันเองก็แล้วกันนะแต่ผมให้ทารอนแม่งดีกว่านะครับเอาจริงๆนะโอเคก็บายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย